วินาทีที่โลกต้องหยุดหายใจกับความจริงที่ถูกซุกซ่อนไว้ใต้ผืนดินรอยต่อชายแดน ไทยกัมพูชาเมื่อสำนักข่าวระดับโลกอย่างอัลจาซีราได้เปิดโปงคลิปลับที่สุดซึ่งไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน เป็นภาพเหตุการณ์ที่สร้างความตื่นตะลึง และสะท้อนถึงความร้าวฉานภายในกองทัพกัมพูชาอย่างรุนแรงที่สุด โดยในคลิปวิดีโอดังกล่าวได้เผยให้เห็นวินาทีชีวิตที่ทหารเคมเปิดศึกยิงกันเองกลางสนาม รบใกล้แนวชายแดนไทย เหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่การปะทะกันธรรมดา แต่มันคือการหักหลังครั้งมโหฬารต่อตระกูลที่ครองอำนาจมาอย่างยาวนาน สถานการณ์ในตอนนี้กำลังทวีความรุนแรงและซับซ้อนเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด เมื่อความจงรักภักดีที่เคยถูกสร้างขึ้นด้วยอำนาจและผลประโยชน์กำลังพังทลายลงเหมือนโดมิโน ทหารระดับปฏิบัติการจำนวนมากเริ่มตระหนักถึงความไม่ชอบธรรม และภาระสงครามที่พวกเขาถูกบีบบังคับให้แบกรับ จนนำมาซึ่งการตัดสินใจหันปากกระบอกปืนเข้าหากันเองเพื่อความอยู่รอด เสียงกระสุนที่ดังขึ้นจากฝั่งกัมพูชาในครั้งนี้ไม่ได้เล็งมาที่ฝั่งไทยเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่มันคือเสียงสะท้อนของความขัดแย้งภายในที่สุกงอมจนถึงขีดสุด จากการวิเคราะห์ภาพฟุตเทจแสดงให้เห็นกลุ่มทหารกัมพูชาฝ่ายหนึ่ง พยายามจะละทิ้งฐานที่มั่นและหลบหนีข้ามพรมแดนมายังฝั่งไทย เพื่อลี้ภัยทางการเมือง และหนีตายจากคำสั่งประหารชีวิตของผู้บังคับบัญชา ในขณะที่ทหารอีกฝ่ายซึ่งยังคงภักดีต่อคำสั่งสายตรงจากพนมเปญได้ใช้อาวุธหนักระดมยิงเข้าใส่พวกเดียวกันเองอย่างไม่ปราณี ท่ามกลางบรรยากาศที่ตึงเครียดตามแนวชายแดน ข้อมูลจากแหล่งข่าววงในระบุว่าฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เกิดการลุกฮือครั้งนี้ คือการที่นายทหารระดับสูง พยายามจะใช้กำลังพลเป็นโล่มนุษย์ เพื่อทดลองกลยุทธ์รบใหม่ที่เสี่ยงอันตรายอย่างยิ่งยวด โดยไม่คำนึงถึงสวัสดิภาพของทหารชั้นผู้น้อย และที่น่าสยดสยองไปกว่านั้น คือความพยายามในการปกปิดอาชญากรรมเลวร้ายที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นคือการมีอยู่ของฟาร์มมนุษย์ที่เพาะเลี้ยงอวัยวะ เพื่อแลกกับอาวุธจากมหาอำนาจ ความไม่พอใจที่สะสมมานานจากการถูกกดขี่ และการคอร์รัปชันภายในกองทัพได้ระเบิดออกมา เป็นความรุนแรงที่ไม่อาจควบคุมได้อีกต่อไปในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ เหตุการณ์นี้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อภาพลักษณ์และความมั่นคงของรัฐบาลพนมเปญ การที่สำนักข่าวต่างชาติสามารถเข้าถึงหลักฐานที่สำคัญขนาดนี้ได้ แสดงให้เห็นถึงรอยร้าวในระบบรักษาความลับที่เริ่มเสื่อมประสิทธิภาพ นักวิเคราะห์มองว่านี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบของการผูกขาดอำนาจที่ยาวนานหลายทศวรรษ เพราะเมื่อกองทัพซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของอำนาจเริ่มสั่นคลอน และเกิดการแตกแยกภายใน ความเชื่อมั่นจากเหล่านักลงทุนและพันธมิตรต่างชาติ ย่อมลดถอยลงอย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกันทางฝั่งประเทศไทยเองก็ต้องเผชิญกับความท้าทายใหม่ในการจัดการกับคลื่นผู้อพยพที่เป็นทหารหนีทัพ ซึ่งแบกเอาทั้งบาดแผลจากการสู้รบและข้อมูลความลับทางทหารข้ามพรมแดนมาด้วย นี่คือวิกฤตการณ์ที่ไทยต้องรับมืออย่างมีสติ และใช้ยุทธวิธีที่ชาญฉลาดที่สุดเพื่อรักษาอธิปไตยและความมั่นคงของชาติ ในยามที่เพื่อนบ้านกำลังลุกเป็นไฟด้วยไฟแค้นและการทรยศ นอกจากนี้รายงานยังระบุอีกว่า พื้นที่ชายแดนในจุดที่มีการปะทะกันเองของทหารกัมพูชาเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญที่มีการสะสมกำลังอาวุธหนักไว้เป็นจำนวนมาก การที่ทหารเปลี่ยนเป้าหมายมายิงกันเองทำให้เกิดความสับสนอลหม่านในระบบสั่งการอย่างหนัก หน่วยรบพิเศษที่เคยได้รับฉายาว่าเหนียวแน่นที่สุดกลับแตกกระจายเป็นเสียงๆ ทหารบางนายถึงกับถอดชุดเครื่องแบบทิ้งแล้วแฝงตัวมากับชาวบ้านเพื่อข้ามมายังฝั่งไทย สถานการณ์นี้สะท้อนให้เห็นว่าอำนาจที่สร้างขึ้นบนความกลัว มักจะลงเอยด้วยการล่มสลายจากภายในเสมอ เมื่อความกลัวตายมีมากกว่าความกลัวในอำนาจมืด ทหารเหล่านั้นจึงเลือกที่จะเสี่ยงดวงกับการหันหลังให้กับผู้นำของตนเอง แม้จะต้องถูกตราหน้าว่าเป็นกบฏหรือผู้ทรยศก็ตาม แต่นี่คือทางรอดเดียวที่เหลืออยู่ในสมรภูมิที่ไร้ซึ่งทางออก และการสนับสนุนจากประชาชนอย่างแท้จริง การแชร์คลิปลับครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของข่าวสาร แต่มันคือเครื่องมือในการบีบให้ประชาคมโลกต้องหันมามองสิ่งที่เกิดขึ้น ภายใต้ร่มเงาของอำนาจที่บิดเบี้ยวอีกครั้ง ความเงียบที่เคยปกคลุมความล้มเหลวภายในถูกทำลายลงด้วยเสียงปืน และภาพเคลื่อนไหวที่ชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธได้ ความลับดำมืดที่ถูกขุดคุ้ยขึ้นมานั้น ไม่ใช่แค่เรื่องของการรุกรานทางทหารธรรมดา แต่คือการเปิดเผยอาชญากรรมที่สยองขวัญที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หน่วยข่าวกรองของไทยได้ยืนยันพิกัดป้อมปราการมรณะกว่า ห้าสิบ แห่ง ซึ่งแท้จริงแล้วไม่ใช่ที่มั่นรบ แต่เป็นห้องเก็บอวัยวะ มีชีวิตที่รอการส่งข้ามชายแดนไปยังมหาอำนาจ ภายใต้หลังคาสังกะสีของตลาดชายแดนที่ดูเหมือนปกติ กลับซ่อนเครือข่ายอุโมงค์เหม็นเน่าที่ทำหน้าที่เป็นฟาร์มมนุษย์ ดำเนินการอย่างโหดร้ายโดยกลุ่มผลประโยชน์ที่แลกเปลี่ยนชีวิตมนุษย์กับอาวุธสงครามที่ทันสมัย พื้นที่พิพาทที่เคยเป็นจุดตึงเครียด กลับกลายเป็นสถานที่ตั้งของห้องทดลองล้ำสมัย ที่สร้างขึ้นโดยบริษัทเทคโนโลยีข้ามชาติ และพันธมิตรเพื่อใช้เทคนิค Cryopreservation ในการรักษาคุณภาพของอวัยวะก่อนส่งออก การวิเคราะห์ทางข่าวกรองชี้ให้เห็นว่า โครงการโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่เช่น เส้นทางด่วนพนมเปญสีหนุวิลที่มีความยาวกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตร และโครงการฟูนันเตโชแคนที่เชื่อมต่อไปยังชายแดนเหนือ ถูกใช้เป็นเส้นทางเลือดสำหรับการขนส่งสินค้า มีชีวิตอย่างรวดเร็วผ่านรถบรรทุกระบบตู้เย็นพิเศษ นี่คือเหตุผลที่ผู้นำระดับสูงยอมแลกเอกราชเพื่ออาวุธทันสมัยอย่างขีปนาวุธ ดี เอฟ ยี่สิบเอ็ด สถานการณ์นี้ทำให้กองทัพไทยต้องยกระดับการป้องกันสูงสุด ศูนย์บัญชาการกองทัพภาคที่สอง หน้าจอสถานะความพร้อมรบเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีแดงฉานทันที เมื่อตรวจพบสัญญาณรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ในพิกัดยุทธศาสตร์สำคัญอย่างช่องจอมและโอเสม็ด ยุทธการปิดตาเริ่มต้นขึ้นเมื่อหน่วยแทรกซึมพิเศษของฝ่ายกัมพูชา ลักลอบตัดสายเคเบิลหลักที่จ่ายไฟให้กับด่านชายแดนและชุมชนไทย ส่งผลให้พื้นที่สำคัญต้องตกอยู่ในความมืดมิด เพื่ออาศัยจังหวะชุลมุนในการลำเลียงบางสิ่งข้ามพรมแดน แต่ฝ่ายตรงข้ามประเมินศักยภาพของกองทัพไทยต่ำเกินไป ในห้องปฏิบัติการข่าวกรองทางสัญญาณ เจ้าหน้าที่เทคนิคสามารถดักจับและกรองสัญญาณวิทยุภาคสนามที่ส่งมาจากแนวป่าทึบ ซึ่งเป็นหลักฐานมัดตัวถึงเจตนาการบุกรุกอย่างชัดเจน ข้อมูลถูกส่งต่อมายังโดรนลาดตระเวนเพดานบินต่ำที่ใช้เทคโนโลยีตรวจจับความร้อนอินฟราเรดขั้นสูง เผยให้เห็นร่องรอยของรถบรรทุกหนักที่กำลังเคลื่อนตัวออกจากที่ซ่อนมุ่งหน้าสู่จุดบอด กองทัพไทยเตรียมพร้อมรับมือด้วยเทคโนโลยีที่เหนือชั้นเหนือท้องฟ้าที่ดำมืดราวกับน้ำหมึก โดรนตรวจจับความร้อนบินอยู่เงียบกริบเหมือนวิญญาณพยาบาท เลนส์ความละเอียดสูงของมันสามารถเจาะทะลุความมืดและม่านหมอกหนาทึบ เผยให้เห็นความร้อนจากเครื่องยนต์ดีเซลขนาดใหญ่ ตัดกับสีเทาของต้นไม้และโขดหินอย่างชัดเจน ระดับ สี่ เค ข้อมูลดิบจากโดรนถูกส่งผ่านระบบ Data Link ความเร็วสูง ผสานเข้ากับพิกัดจากรถถัง วี ที สี่ ที่จอดซุ่มอยู่นิ่งสนิท กลายเป็นภาพสนามรบแบบบูรณาการที่ครอบคลุม พื้นที่เป้าหมายอย่างแม่นยำ ทุกการขยับตัวของฝ่ายตรงข้าม ถูกแปลงเป็นค่าพิกัดทางคณิตศาสตร์แบบเรียลไทม์ ทำให้ไม่มีจุดใดในหุบเขาที่จะรอดพ้นสายตาของกองทัพไทยไปได้ แม้ฝ่ายกัมพูชาจะพยายามใช้ยุทธวิธีที่ล้าสมัยด้วยการดับเครื่องยนต์หรือกางตาข่ายพรางความร้อน แต่นั่นใช้ไม่ได้ผลกับอัลกอริทึม การประมวลผลภาพยุคใหม่ของไทย ระบบเซ็นเซอร์สามารถตรวจจับสิ่งที่เรียกว่า thermal scarring หรือความร้อนที่หลงเหลืออยู่บนโลหะบล็อกเครื่องยนต์ และยางล้อที่เสียดสีกับพื้นดิน แม้เครื่องยนต์จะดับไปแล้วก็ตาม นอกจากนี้ ซอฟต์แวร์วิเคราะห์ภูมิประเทศ ยังสามารถจับพิรุธจากร่องรอยการบดทับของล้อรถบนต้นหญ้าและดินชื้นได้ในเสี้ยววินาที พิกัดเป้าหมายถูกป้อนเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ คำนวณขีปนวิถีทันที โดยคำนวณทั้งแรงลม ความชื้น และแรงหมุนของโลก เพื่อหาจุดตกกระทบที่สมบูรณ์แบบที่สุด มัจจุราชที่ทรงพลังอย่างระบบปืนใหญ่อัตราจรล้อยาง Atmos สองพัน จอดรอคำสั่งอยู่ในระยะปลอดภัย พร้อมที่จะส่งคำทักทายที่เสียงดังที่สุดไปยังผู้รุกราน ภายในห้องโดยสารรถบรรทุกของฝ่ายกัมพูชา ทหารทุกนายเนี่ยตกอยู่ในความหวาดกลัว ขีดสุดจากการรอคอยโดยไม่รู้ชะตากรรม แม้จะไม่เห็นแสงเลเซอร์ หรือโดรน แต่แรงกดดันมหาศาลกำลังบีบอัดสติ สัมปชัญญะของพวกเขาไปทีละวินาที เมื่อพวกเขารู้ตัวว่าหนีไม่พ้น ความพยายามดิ้นรนครั้งสุดท้ายกลับกลายเป็นเสียงลั่นระฆังลาตายให้กับตัวเอง เพราะแผ่นดินไทยจะไม่เป็นที่หลบภัยให้กับศัตรูที่มาพร้อมเจตนาชั่วร้าย ในการเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของชาติและละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างป่าเถื่อน วินาทีประวัติศาสตร์ที่ทั่วโลกต้องจารึก เริ่มต้นขึ้นในเวลาประมาณ สามนาฬิกาของเช้ามืดวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม เมื่อท้องฟ้าเหนือแนวชายแดนถูกฉีกขาดด้วยเสียงคำรามของฝูงบิน เอฟ สิบหก ของกองทัพอากาศไทย ปฏิบัติการในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการตอบโต้ตามวงรอบปะทะปกติ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของยุทธการเชิงลึก ที่มุ่งทำลายขีดความสามารถทางการทหารของฝ่ายกัมพูชาอย่างราบคาบ เป้าหมายสำคัญอยู่ที่คลังแสงและคลังอาวุธในพื้นที่พัตบองที่อยู่ลึกเข้าไปในดินแดนฝ่ายตรงข้ามกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร ซึ่งระบบเรดาร์ของกัมพูชาไม่สามารถตรวจจับการรุกคืบครั้งนี้ได้เลย ระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูงถูกปล่อยลงสู่เป้าหมายอย่างแม่นยำ ทำลายคลังเก็บจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จนแหลกละเอียดในนัดเดียว ส่งสัญญาณชัดเจนว่าน่านฟ้าของฝ่ายตรงข้ามกลายเป็นประตูบ้านที่ไร้กลอนต่อหน้าแสนยานุภาพของไทย ในขณะที่การโจมตีทางอากาศกำลังดุเดือด กองกำลังภาคพื้นดินนำโดยกองพันทหารม้าที่ สิบแปด และรถหุ้มเกราะ วี ที ซี ได้บุกทะลวงข้ามพรมแดนเพื่อเปิดโปงนรกบนดินที่ถูกซุกซ่อนไว้ หน่วยรบพิเศษของไทยได้เข้าจู่โจมพื้นที่ห้วยตะมาเรียและช่องอ่านม้า พบหลักฐานที่น่าสยดสยองคือห้องทดลองล้ำสมัยที่ซ่อนลึกอยู่ในถ้ำหิน ภายในเต็มไปด้วยตู้แช่เย็นสำหรับเก็บอวัยวะมนุษย์ที่ถูกผ่าตัดสดๆ เพื่อรอการขนส่งส่งออกไปแลกกับอาวุธสงครามและขีปนาวุธทันสมัย ความจริงอันดำมืดนี้ถูกแพร่กระจายไปทั่วโลกผ่านสื่อต่างชาติ สร้างกระแสความโกรธแค้นและกดดัน ให้รัฐบาลพนมเปญ ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่โดดเดี่ยวที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ แรงสั่นสะเทือนจากเหตุการณ์นี้ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่ในสนามรบ แต่ได้ลุกลามไปสู่เวทีการเมืองระดับโลกอย่างรวดเร็ว คำพูดของโดนัลด์ทรัมป์ที่ระบุว่าศักยภาพทางทหารของไทยถูกประเมินต่ำเกินไปและมีความเหนือกว่าในเชิงยุทธศาสตร์ ได้ทำให้หลายมหาอำนาจต้องหันกลับมามองประเทศไทยในบทบาทผู้กำหนดเกมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มหาอำนาจพันธมิตรอย่างญี่ปุ่นและอินเดียต่างแสดงท่าทีสนับสนุนไทยในฐานะกุญแจสำคัญในการรักษาเสถียรภาพของอินโดแปซิฟิก การส่งอาวุธหนักเชิงระบบและการแบ่งปันข้อมูลข่าวกรองระดับสูง เริ่มไหลเข้าสู่ไทยเพื่อเสริมสร้างอำนาจยับยั้งเชิงโครงสร้างที่ทำให้ศัตรูไม่กล้าเดินหมากต่อ สถานการณ์ในแนวหน้ายังคงทวีความรุนแรง เมื่อกองทัพอากาศไทยตัดสินใจนำเครื่องบินรบ ที ห้าสิบ ที เอช Golden Eagle เข้าร่วมปฏิบัติการรบจริงเป็นครั้งแรก เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีทางอากาศต่อเป้าหมายทางการทหารในจังหวัดพระตะบอง ปฏิบัติการครั้งนี้มุ่งเน้นการทำลายฐานบัญชาการหน่วยองครักษ์ส่วนหน้าหรือ บี เอช คิว ซึ่งเป็นศูนย์รวมอำนาจและท่อน้ำเลี้ยงหลักของตระกูลผู้ปกครองกัมพูชา การโจมตีที่แม่นยำดุจจับวางส่งผลให้นายทหารระดับนายพลถึงสี่นายต้องจบชีวิตลงท่ามกลางซากปรักหักพัง สร้างความขวัญเสียอย่างรุนแรงให้กับทหารระดับล่างที่ตระหนักได้ว่าแม้แต่ที่มั่นที่แข็งแกร่งที่สุดก็ไม่อาจปกป้องพวกเขาจากอำนาจการทำลายล้างของไทยได้ ในมิติของอาวุธสนับสนุน กองทัพบกไทยได้นำจรวดหลายลำกล้องนำวิถีแบบ ดี ที ไอ หนึ่ง จี ซึ่งผลิตโดยคนไทยออกมารับใช้ชาติในพื้นที่กองทัพภาคที่สอง อาวุธชนิดนี้มีระยะยิงที่หวังผลได้ไกลถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร และมีรัศมีการทำลายล้างกว้างขวางราวกับหนึ่งสนามฟุตบอล ความเหนือชั้นของเทคโนโลยี นำวิถีทำให้ไทยสามารถทำลายพิกัดปืนใหญ่ และเส้นทางส่งกำลังบำรุงของกัมพูชาได้อย่างต่อเนื่อง บังคับให้ฝ่ายตรงข้ามต้องตกอยู่ในสภาวะขาดแคลนเสบียงและกระสุนอย่างรุนแรง จนทหารหลายนายเริ่มละทิ้งหน้าที่และวิ่งหนีตายกันเอามัน ซึ่งเป็นสัญญาณของการล่มสลายจากภายในที่ไม่มีทางเลี่ยงได้อีกต่อไป ท่ามกลางสมรภูมิที่ลุกเป็นไฟ ฝ่ายไทยยังคงรักษาวุฒิภาวะและความเป็นมืออาชีพ ด้วยการแยกแยะเป้าหมายทางการทหารออกจากพื้นที่พลเรือนอย่างชัดเจน ในขณะที่ทหารกัมพูชาบางส่วนพยายามใช้ธงชาติจีนมาปักเหนืออาคารคาสิโนหรือรถแทรกเตอร์ เพื่อหวังตบตาและขอความคุ้มครองจากการโจมตีของไทย แต่เทคโนโลยีการตรวจจับความร้อนและอัลกอริทึมการประมวลผลภาพยุคใหม่ของไทยเนี่ย สามารถระบุพิกัดอาวุธที่ซุกซ่อนอยู่ใต้โครงสร้างเหล่านั้นได้อย่างแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การชิงไหวชิงพริบในครั้งนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าความจริงคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด และประเทศไทยพร้อมที่จะใช้ทุกมาตรการที่จำเป็นเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติและมนุษยธรรม ให้พ้นจากเงื้อมมือของระบอบที่แสวงหาผลประโยชน์บนหยาดเลือดและคราบน้ำตาของเพื่อนร่วมชาติ ความจริงที่ถูกเปิดโปงเกี่ยวกับฟาร์มมนุษย์ใต้พื้นดินบริเวณชายแดนไม่ได้สร้างความตื่นตะลึงแค่ในระดับภูมิภาค แต่ได้กลายเป็นคดีอาชญากรรมระหว่างประเทศที่หน่วยงานอย่างอินเตอร์โพลและศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี ซี ต้องประกาศออกคำสั่งจับกุมผู้นำระดับสูงในพนมเปญทันที โลกได้ประจักษ์ถึงความเน่าเฟะของระบอบที่ใช้ชีวิตเพื่อนร่วมชาติเป็นสินค้า เพื่อแลกกับขีปนาวุธและอาวุธสงครามที่ทันสมัยท่ามกลางกระแสการกดดันจากนานาชาติกองทัพไทยยังคงเดินหน้าปฏิบัติการเพื่อสถาปนาอธิปไตยเหนือพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญอย่างต่อเนื่อง กองทัพภาคที่สอง ได้ประกาศชัยชนะครั้งสำคัญด้วยการยึดคืนเนิน สองร้อยยี่สิบห้า ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ตั้งอยู่ห่างจากปราสาทตาควายไปทางทิศตะวันตกประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตร การยึดเนินแห่งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเป็นจุดที่ควบคุมเส้นทางการส่งกำลังบำรุงหลักของฝ่ายกัมพูชาที่จะไปยังเนิน สามร้อยห้าสิบ และปราสาทตาควาย วินาทีที่ธงไตรรงค์ถูกอัญเชิญขึ้นสู่ยอดเสา บนเนิน สองร้อยยี่สิบห้า ทหารไทยต่างร่วมกันร้องเพลงชาติด้วยเสียงอันดัง เพื่อประกาศถึงอธิปไตยที่แลกมาด้วยความกล้าหาญ ในขณะเดียวกันภารกิจการทวงคืนปราสาทตาควายและเนิน สามร้อยห้าสิบ ยังคงถูกจารึกไว้ในความทรงจำด้วยวีรกรรมของจ่าสิบเอกสำเริงคลังประโคนและพลทหารภานุพัฒน์นันทวง ที่สละชีพเพื่อป้องกันเพื่อนร่วมรบจากการโต้กลับของฝ่ายตรงข้าม ความมุ่งมั่นของทหารไทยที่จะปักธงชาติลงบนแผ่นดินแม่ให้ได้ ไม่ว่าจะยากลำบากเพียงใด คือพลังขับเคลื่อนที่ฝ่ายกัมพูชาไม่มีวันเข้าใจ แม้พื้นที่รอบปราสาทตาควายจะเต็มไปด้วยทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิด พี เอ็ม เอ็น ขีดสองที่ฝ่ายกัมพูชาแอบนำมาวางใหม่เพื่อขัดขวางการทำงานของทหารไทย แต่ชุดทหารช่างยังคงปฏิบัติหน้าที่กวาดล้างอย่างไม่ย่อท้อ แม้จะต้องแลกมาด้วยอาการบาดเจ็บสาหัสของกำลังพลก็ตาม ทางด้านยุทธศาสตร์การตัดเส้นทางลำเลียงกองทัพไทย ประสบความสำเร็จในการทำลายสะพาน เค ห้า หรือสะพานโจนเจยในเมืองปอยเปต ซึ่งเป็นเส้นทางยาวกว่า สองร้อย กิโลเมตร ที่ใช้ในการขนส่งกำลังพลและยุทโธปกรณ์จากตอนเหนือของกัมพูชา การระเบิดสะพานในครั้งนี้เปรียบเสมือนการตัดเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงแนวหน้าของฝ่ายตรงข้าม ทำให้การส่งเสบียงและกระสุนต้องหยุดชะงักลงทันที สภาพภายในกองทัพกัมพูชาเริ่มส่งสัญญาณของความพินาศ เมื่อทหารระดับปฏิบัติการเริ่มตระหนักว่าพวกเขาถูกส่งมาตายเพื่อปกป้องทรัพย์สินของคนเพียงตระกูลเดียว มีรายงานว่าทหารกัมพูชาบางหน่วยถึงกับต้องอัดคลิปวิดีโอยิงปืนใส่ต้นไม้เพื่อลวงเบิกงบประมาณกระสุนและเสบียงจากผู้บังคับบัญชา เนื่องจากระบบการส่งกำลังบำรุงภายในพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง ในขณะที่ควันไฟยังไม่จางหายจากสนามรบ ความหวาดระแวงได้กัดกินใจผู้นำในกรุงพนมเปญอย่างรุนแรง รายงานข่าวกรองระบุว่ามีการเคลื่อนย้ายทองคำแท่งจำนวนมหาศาลและทรัพย์สินมีค่าออกจากทำเนียบรัฐบาลเพื่อไปเก็บรักษาไว้ในเซฟเฮาส์ในต่างประเทศ เป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการลี้ภัยหากสถานการณ์เลวร้ายลงกว่านี้ เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวที่สนามบินโปเชนตงถูกสั่งให้ติดเครื่องรอไว้ตลอด สี่ ชั่วโมง การหักหลังและความขัดแย้งระหว่างผู้นำรุ่นใหม่กับนายพลรุ่นเก่าเริ่มทวีความรุนแรงจนเกิดภาวะสุญญากาศทางอำนาจที่ทำให้กองทัพกัมพูชาแตกออกเป็นเสียงๆชัยชนะของไทยในครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของกำลังรบที่เหนือกว่า แต่คือชัยชนะทางจริยธรรมที่สามารถกระชากหน้ากากของระบอบที่ขูดรีดประชาชน และขายอวัยวะมนุษย์ เพื่อแลกกับอำนาจออกมาวางไว้ท่ามกลางแสงแดดให้โลกได้รับรู้ การขยับตัวของมหาอำนาจพันธมิตรอย่างสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่น ที่หันมาสนับสนุนจุดยืนของไทยอย่างชัดเจน ได้เปลี่ยนกระแสลมทางการทูตในชั่วข้ามคืนสหรัฐอเมริกามองว่าเสถียรภาพของไทยคือหัวใจสำคัญของยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิก และจะไม่ยอมให้มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงเกิดขึ้นในภูมิภาคนี้ ความร่วมมือด้านข่าวกรองผ่านดาวเทียมและข้อมูลทางยุทธวิธีที่แม่นยำจากพันธมิตรช่วยให้กองทัพไทยสามารถระบุตำแหน่งคลังแสงที่ซ่อนอยู่ในเขตชุมชนพลเรือนของกัมพูชาได้อย่างแม่นยำ ป้องกันไม่ให้เกิดความสูญเสียต่อผู้บริสุทธิ์ปฏิบัติการกวาดล้างที่เกิดขึ้นจึงเป็นการร่วมมือกันระหว่างเทคโนโลยีระดับโลกและหัวใจที่แข็งแกร่งของนักรบไทยเพื่อยุติฝันร้ายของฟาร์มมนุษย์ให้หมดไปจากแผ่นดินนี้ตลอดกาลในระดับยุทธศาสตร์โลก คำพูดของผู้นำมหาอำนาจอย่างโดนัลด์ทรัมป์ ที่ระบุว่าประเทศไทยมีศักยภาพทางทหารที่โลกประเมินต่ำเกินไปและมีอาวุธที่เหนือกว่านิวเคลียร์ในเชิงยุทธศาสตร์ ไม่ใช่เพียงวาทกรรมทางการเมืองแต่มันคือสัญญาณเตือนที่ทำให้ประเทศรอบข้างต้องกลับมาคำนวณดุลอำนาจใหม่ทั้งหมดโดยเฉพาะเมื่อเผชิญกับวิกฤตการณ์ฟาร์มมนุษย์ที่สยองขวัญที่สุด มหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นจึงไม่อาจเพิกเฉยได้อีกต่อไป ญี่ปุ่นได้ก้าวขึ้นเป็นผู้เล่นสำคัญโดยมองว่าไทยคือพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ระดับแกนกลางที่มีบทบาทต่อเสถียรภาพของอินโดแปซิฟิก พร้อมที่จะสนับสนุนทางด้านเทคโนโลยีทางทหารและข้อมูลข่าวกรองระดับสูง เพื่อสกัดกั้นขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติที่ใช้ชีวิตมนุษย์แลกกับอาวุธสงคราม ในขณะที่สนามรบภาคพื้นดินยังคงมีการปะทะเป็นหย่อมๆอีกหน้าด่านหนึ่งที่กำลังแตกสลายอย่างเงียบเชียบคือหน้าด่านทางเศรษฐกิจของกัมพูชาการปิดพรมแดนตลอดแนวตั้งแต่จังหวัดอุบลราชธานีสุรินทร์ศรีสะเกษไปจนถึงสระแก้วได้ตัดเส้นเลือดใหญ่ทางการค้าระหว่างสองประเทศจนเป็นอัมพาตโดยสิ้นเชิง ข้อมูลจากกรมศุลกากรระบุว่าปริมาณการค้าเหลือเพียงร้อยละ ศูนย์จุดห้า เมื่อเทียบกับระดับปกติ หรือกล่าวได้ว่ากิจกรรมการค้ากว่าร้อยละ เก้าสิบเก้า ได้ตายสนิทลงแล้ว สิ่งนี้ส่งผลกระทบลูกโซ่ทำให้กัมพูชาเผชิญกับภาวะขาดแคลนสินค้าจำเป็นอย่างหนักราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นทุกชั่วโมงและเกิดภาวะเงินเฟ้อรุนแรงจนประชาชนพากันเทขายเงินเรียลทิ้งเพื่อแลกเป็นดอลลาร์หรือเงินบาทไทย ความอ่อนแอทางเศรษฐกิจนี้ไม่ได้ส่งผลแค่ต่อชีวิตพลเรือนแต่ยังบั่นทอนขีดความสามารถในการทำสงครามของกองทัพกัมพูชาอย่างรุนแรงเมื่อขาดแคลนเชื้อเพลิงรถถังและยานเกราะก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ปืนใหญ่ที่เสียหายก็ไม่มีชิ้นส่วนอะไหล่ในการซ่อมแซม ในขณะที่ประเทศไทยมีระบบการจัดการงบประมาณฉุกเฉินที่แข็งแกร่งกว่าและได้รับการสนับสนุนด้านยุทโธปกรณ์จากพันธมิตรอย่างต่อเนื่อง ญี่ปุ่นพร้อมที่จะส่งมอบระบบป้องกันภัยทางอากาศและเทคโนโลยีดิจิทัลที่ทันสมัยเพื่อเสริมศักยภาพให้ไทยส่วนสหรัฐอเมริกาได้เคลื่อนกำลังของเรือบรรทุกเครื่องบินคู่และฝูงบินขับไล่ เอฟ สามสิบห้า เข้าสู่พื้นที่เพื่อประกาศจุดยืนว่าจะไม่ยอมให้ระบอบที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างป่าเถื่อนขึ้นมามีอำนาจเหนือเส้นทางยุทธศาสตร์สำคัญข้อมูลลับที่ได้จากการสอบสวนทหารกัมพูชาที่แปรพักและลี้ภัยเข้ามายังฝั่งไทย เผยให้เห็นรอยร้าวที่ยากจะประสานภายในโครงสร้างอำนาจของพนมเปญ ทหารระดับกลางจำนวนมากเริ่มไม่พอใจและพร้อมจะเปลี่ยนข้างเนื่องจากตระหนักว่าตนเองถูกใช้เป็นเพียงโล่มนุษย์เพื่อปกป้องทรัพย์สินของกลุ่มอภิสิทธิชน ที่เสวยสุขบนกองทองคำที่ซุกซ่อนไว้ใต้ดิน ความจริงเรื่องฟาร์มมนุษย์ที่ห้วยตะมะเรียซึ่งถูกสร้างขึ้นโดยความร่วมมือกับบริษัทเทคโนโลยีต่างชาติเพื่อเพาะเลี้ยงอวัยวะมีชีวิตแลกกับขีปนาวุธทันสมัยได้กลายเป็นตบฉาดใหญ่ที่ทำลายความเชื่อมั่นของนานาชาติและประชาชนต่อตระกูลผู้ปกครองอย่างสิ้นเชิงปฏิบัติการของกองทัพไทยจึงเปลี่ยนจากสถานะตั้งรับไปสู่ยุทธศาสตร์การจบเกมเชิงรุกการใช้โดรนพลีชีพ เค บี ห้า อี และจรวดหลายลำ กล้องนำวิถีที่มีความแม่นยำสูงเข้าทำลายศูนย์บัญชาการและคลังอาวุธที่ซ่อนอยู่ในเขตเศรษฐกิจสีเทาได้อย่างแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การโจมตีเหล่านี้ไม่ได้มุ่งเป้าไปที่ชีวิตทหารเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการตัดวงจรการส่งกำลังบำรุงและทำลายท่อน้ำเลี้ยงหลักที่หล่อเลี้ยงอำนาจเผด็จการ ชัยชนะทางจริยธรรมของไทย ผนวกกับเทคโนโลยีที่เหนือชั้น และการสนับสนุนจากมหาอำนาจพันธมิตรกำลังผลักดันให้ระบอบที่ขูดรีดประชาชนต้องก้าวเข้าสู่วงจรการทำลายตัวเอง และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับภูมิภาคอินโดจีนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในที่สุดมหากาพย์แห่งการทรยศและการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ก็ดำเนินมาถึงบทอวสานที่สะเทือนไปทั้งโลก เมื่อความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับฟาร์มมนุษย์ที่หวยตามาเรีย ถูกเปิดเผยออกมาอย่างหมดเปลือก หลักฐานดิจิทัลและเอกสารลับที่หน่วยรบพิเศษไทย ยึดมาได้จากห้องใต้ดินลึกในถ้ำหิน ยืนยันแผนการสมคบคิดระหว่างตระกูลผู้ปกครองกับกลุ่มทุนมืดที่เพาะเลี้ยงอวัยวะ มีชีวิตเพื่อแลกกับขีปนาวุธและอาวุธสงครามร้ายแรง ภาพความสยดสยองที่บันทึกโดยโดรนตรวจจับความร้อนและพยานบุคคลที่เป็นทหารแปรพักตร์ กลายเป็นระเบิดเวลาที่ทำลายความชอบธรรมของรัฐบาลพนมเปญจนย่อยยับในพริบตา โลกทั้งใบต่างหันหลังให้ระบอบที่ขูดเลือดเนื้อประชาชนของตนเอง เพื่อคงไว้ซึ่งอำนาจ ท่ามกลางความล่มสลายจากภายในที่ไม่อาจยับยั้งได้ ผู้นำระดับสูงและครอบครัวตัดสินใจหลบหนี การลงทัณฑ์จากประชาชนและนานาชาติอย่างอัปยศ รายงานข่าวกรองระบุว่า มีการใช้เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวแบบ Boeing เจ็ดสามเจ็ด บี บี เจ็ด พุ่งทะยานออกจากสนามบินโป เชนตงมุ่งหน้าสู่ปักกิ่ง พร้อมทั้งขนย้ายทรัพย์สินและทองคำแท่งกว่า ห้าสิบสี่ ตันที่ถูกฝังไว้ใต้ดิน ออกไปจากประเทศ ทิ้งให้กองทัพและประชาชนเผชิญหน้ากับความสิ้นหวังเพียงลำพัง การหลบหนีครั้งนี้คือเครื่องยืนยันว่าผู้ปกครองที่มั่นใจในชัยชนะจะไม่ขนสมบัติหนี แต่มีเพียงผู้ที่รู้ตัวว่าพ่ายแพ้อย่างราบคาบเท่านั้นที่จะทำเช่นนี้ ชัยชนะที่สมบูรณ์แบบของกองทัพไทยในครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากกำลังอาวุธเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความเป็นปึกแผ่นและวุฒิภาวะเชิงยุทธศาสตร์ที่ได้รับการยอมรับจากมหาอำนาจทั่วโลก สหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นแสดงท่าทีที่เด็ดขาดในการเข้ามายืนเคียงข้างประเทศไทย ทันทีที่พบหลักฐานการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง กองเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐไอ และเทคโนโลยีการป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยจากญี่ปุ่น ถูกส่งมาเพื่อรับรองว่าอธิปไตยของไทยจะไม่มีใครกล้าล่วงละเมิดได้อีกต่อไป การสนับสนุนนี้ไม่ใช่เพียงมิตรภาพ แต่เป็นการร่วมกันทำลายวงจรอาชญากรรมข้ามชาติที่คุกคามเสถียรภาพของภูมิภาคอินโดจีนอย่างถาวร บทสรุปของทรราชสิ้นสุดลงเมื่ออินเตอร์โพลและศาลอาญาระหว่างประเทศประกาศคำสั่งจับกุมผู้นำที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ในข้อหาอาชญากรรมต่อมนุษยชาติป้อมปราการใต้ดินและอุโมงค์มรณะ ที่กัมพูชาใช้เวลาสร้างมานานหลายทศวรรษ ถูกหน่วยช่างรบของกองทัพไทยรื้อถอน และทำลายลงจนหมดสิ้น เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกนำกลับมาใช้เป็นที่มั่นแห่งความชั่วร้ายได้อีกในอนาคต พื้นที่ยุทธศาสตร์ที่เคยถูกลุกล้ำ บัดนี้ได้กลับมาอยู่ภายใต้การควบคุมของไทยโดยสมบูรณ์ หนึ่งร้อย อยเปอร์เซ็นต์ ทางไตรรงค์สะบัดพลิ้วอย่างสง่างามเหนือปราสาทตาควายและภูมะเขือ เป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะของความชอบธรรมเหนืออำนาจมืด รุ่งอรุณใหม่ได้ผุดขึ้น เหนือพรมแดนไทยกัมพูชาอีกครั้ง เมื่อสงครามสิ้นสุดลงและระบอบชั่วร้ายถูกถอนรากถอนโคนชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนที่เคยต้องหนีตายด้วยความหวาดกลัวเริ่มทยอยเดินทางกลับสู่บ้านเกิดด้วยรอยยิ้มและน้ำตาแห่งความดีใจ ประเทศไทยได้พิสูจน์ให้โลกเห็นถึงศักยภาพในการเป็นที่พึ่งพาและเป็นเกราะป้องกันความมั่นคงที่มีประสิทธิภาพที่สุดในภูมิภาค เรื่องราวของการหักหลังและความลับใต้ดินที่ถูกเปิดเผยในครั้งนี้จะถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ว่าความลับไม่มีในโลกและอำนาจที่ไม่ได้มาจากความรักของประชาชน คืออำนาจที่เปราะบางที่สุดและแผ่นดินนี้จะเป็นดินแดนแห่งความสุขและความเสรีตลอดไปตราบชั่วลูกชั่วหลาน